สวัสดีครับ วันนี้ ไปบ้านมาครับเลยผ่านมา ทางหนอง ตาเฮงครับเขตจังหวัดสุรินทร์ มาดูสถานที่ท่องเที่ยว แห่งใหม่ครับ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ น่าเที่ยวมากครับ มีแพด้วย แม่น้ำขนาดใหญ่เลย มีล่องแพด้วยครับมีแพมี คาราโอเกะ กลางแพเลยครับ สวยงามมากครับ สระนี้ก็ประมาณพันๆไร่นะครับ สวยครับสวยน่าเที่ยวมากครับ บรรยากาศรอบๆก็มีแมกไม้ เยอะแยะไปหมดเลยครับป่าไม้ สมบูรณ์มาก สวยงามมากครับ หนองตะเฮงจังหวัดสุรินทร์ครับ ประมาณนี้ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ